สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งเนี่ย ก็เป็นตัวละครในเทศกาลปีใหม่นะครับ เขาก็คือโรซาลินปีใหม่นั่นเองนะ ก็ตามที่พูดไปนะครับว่าเป็นตัวละครเทศกาลปีใหม่ในปีที่สองนะ อ่า ก็ถือว่าเป็นตัวละครอยู่ในช่วง อี พี ที่หนึ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เดี๋ยวขอเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมโรซาลินถึง ได้ชุดปีใหม่เป็นแบบนี้นะ อ่า ในราชอาณาจักรเนี่ยเขาจะจัดงานปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ <laughs> แล้ว ก็นั่นแหละครับ คงไม่ต้องถามเนาะ คง คงเป็นเพราะใครนะครับ โรซาลินก็ต้องเป็นเจ้าภาพนะ ก็เลยต้องใส่ชุดปีใหม่นะครับ นะ อ่า ส่วนอีโดล่าเนี่ยยังเป็น อ่าโซดิอาร์เลโอเหมือนเดิมนะ แต่เป็นธาตุลมนะครับ อ่ะ เรามาดูร่างต้นของเขากันดีกว่า ร่างต้นของเขาเนี่ยเป็นตัวละครห้าดาวธาตุลมนะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเขามาแบบ step up กาชาไหม แต่ที่ผมได้มาเนี่ยคือสุ่ม ตู้ปีใหม่ที่ ที่มันเป็นใช้เพชรประมาณ สองพันยี่สิบ เพชร แล้วผมได้มานะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทาง Global เนี่ยเขาจะมาตู้แบบไหนนะ เขาจะมีตู้แบบเสียสองหมื่นเพชร กับตู้ที่เสียเป็นเพชรตามจำนวนปี ปีใหม่ที่จะถึงนะครับนะ ถ้า ถ้าของ Global น่าจะ สองพันยี่สิบเอ็ด เพชรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ เอาเป็นว่ามันเป็นตัว limit เทศกาลนะครับ อ่า เริ่มต้นเนี่ยเขาจะอยู่ฝ่ายขาวนะ ก็คืออยู่ฝ่าย หลอกนะครับ เป็นตัวละครธาตุลม สายความเร็ว อาชีพอัศวินนะครับ อ่า อาชีพอัศวินเนี่ยมีจุดเด่นคือ อ่า เป็นสายป้องกันนะครับ ก็เป็นซับเพื่อนในฐานะ เรื่องพลังป้องกันนะ หรือบางทีก็อาจจะ มีบั๊กบ้างบางตัวนะ แล้วก็มี ล่อตีน หรือไม่ก็ อ่า โปรเทค นะครับ ก็คือกระโดดรับตีนด้วย อ่า แล้วแต่ตัวละครนะครับ กรณีโรซาลินเนี่ย อ่า เราไปดูกันก่อนว่าเขามีดียังไงนะครับ ด่านที่ผมจะเล่นก็เป็นสมุดลม ไม่ใช่ลมดิ สมุดน้ำ ห้าสิบ นะ โรซาลินเนี่ยของปีใหม่อ่ะผมมีตัวละครเพียงตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะนานนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ เริ่มต้นเนี่ย อ่า การโจมตีธรรมดาเนี่ย มันจะเป็น อาร์ เค โอ เม slash นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ กำชับไว้ว่าออกตัวไวเท่านั้นนะ ก็ยังเป็นท่าเดิมนะ แต่ออกตัวไว มีดีแค่ออกตัวไวนะครับ อ่ะ แล้วการโจมตีขั้นที่สองอ่ะ อ่า โคโตโยโร รัช เออ มันคืออะไรวะ ก็คือฟันเพิ่มนะ เกอิชุน สแลช อืม คืออะไรวะ ก็เหมือนท่าปกติของโรซาลินครับ แต่เปลี่ยนชื่อทำไมเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ตีไป อันนี้ skill แรกเป็น skill โจมตีทุกตัวนะ งั้นขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ตีไปก่อน อีก อีกตุ อีกทีก็น่าจะรอดนะ อ่ะ โอเค skill แรกเนี่ยมีชื่อว่าชุนฟูจินนะ ถ้าแปลไทยก็ประมาณสายลมฤดูใบไม้ผลินะ เป็น skill โจมตีทุกตัวนะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย เอ่อ โดนผนึกอย่างไวนะครับ โดนผนึกอย่างไวเนี่ยมันคือทำให้อีกฝ่ายเนี่ย อ่า อยู่ในสถานะ แบบโดน โดนผนึกเรื่องเอฟเฟกต์พวกอะไรนะ ที่มีคำว่า Fastest หรือว่าออกตัวไวนะครับ อันนี้ผมก็จาก skill นะ ก็อย่างเช่นอาจจะเป็น buff ของ แอทเทีย ที่มีออกตัวไวอะไรพวกนั้นนะครับ นะ ลองดูแล้วกัน โดนทุกตัวเลยเว้ย อ่าไหนลองดูคำอธิบายสิ ก็คือมันผนึกท่าพวกออกตัวไวทุกจาก skill นะ อย่างเช่นสมมุติแอทเทียเนี่ยมันจะมีเขียนว่าออกตัวไวในการ buff ใช่ไหม ถ้ากดใช้ skill นั้นจะไม่ได้ออกตัวไวนะครับ ก็จะเป็นความเร็วปกติของตัวละครนั้นนะครับ โอเค ผมเข้าใจอย่างนี้นะ อ่ะ ต่อมาเนี่ยเป็น เป็น skill ที่สองนะ skill ที่สองเนี่ยมีชื่อว่าโคฮาคุคิชิโนะคามาเอะนะครับ ถ้าแปลไทยเนี่ยก็ประมาณขบวนท่าอัศวินแดงขาวนะ เอ๊ะทำไมมันเหมือนเกมเกมหนึ่งนะ อ่ะ เป็น skill buff ให้ตัวเองนะ มีกำชับไว้ว่าออกตัวไวนะครับ จะทำให้โรซาลินเนี่ยอยู่ในสถานะ Over Counter Over Counter คือการเคาน์เตอร์โจมตีสวนกลับทุกตัวนะ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะ ก็คือในช่วงที่อยู่สถานะเคาน์เตอร์ พลังป้องกันตัวเองจะเพิ่มไปด้วยนะครับ อ่ะ มา
かかってこい。なんといい度胸だ。
ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Burst เนี่ย มีชื่อว่า ชิชิไลโคนะครับ ถ้าแปลไทยเนี่ย ก็จะไปแมจะประมาณว่า อืม รุ่นอรุณราชสีห์นะ ก็เป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัวนะครับ เป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว ทำให้อีกฝ่ายมีโอกาสติด อ่า สถานะที่ว่า ผนึกการโจมตีหมู่ครับ อ่า ผนึกการโจมตีหมู่คืออะไรก็ สมมุติว่า การโจมตีทุกอย่างที่เป็นการโจมตีหมู่มันจะกลายเป็นสุ่มโจมตีเดี่ยวแทนนะครับ นะ สอง turn ก็คือไม่ว่าจะเป็น skill โจมตีธรรมดา หรือถ้าไม่ตายเนี่ย จะโดนผนึกเป็นสุ่มโจมตีเดี่ยวนะครับ ถ้าเป็นการโจมตีหมู่ก็จะเป็นโจมตีเดี่ยวแบบสุ่มนะครับ
任せておけ。
เราลองมาดูถ้าไม่ตายกัน
大麻の獅子、今年の悪鬼を打ち払え。悪霊退散。良い年になりそうだ。
เอ่อ โรซาลีไม่น่ากล่าวได้ขนาดนี้นะ แต่ไม่เป็นไร เราจะไปร่างต่อไปกันนะ ร่างต่อไปเนี่ย ผมขอเริ่มจากสายรอก่อนละกัน ก็ตามตามกฎของผมเหมือนเดิมนะ เอาสายรอก่อน ถ้าเป็นตัวละครตัวเดียวหรือ
新年初出撃だ。
หรือถ้าตัวนั้นเริ่มต้นสายอะไรก็ตามเนี่ยผมจะเริ่มจากสายนั้นก่อนนะ
気を引き締めていくとしよう。
อ่า สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้หรือเคยรู้แล้ว ผมจะอธิบายอีกสักครั้งหนึ่งนะกัน คือในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย สามารถกะร่างเดิมได้ตลอดเวลา หรือเปลี่ยนสายได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องใช้คัมภีร์นะครับ นะ แล้วก็มีโหมดสำหรับผู้เล่นใหม่เพื่อที่จะ อ่า ปั๊มตัวละครหรือว่าเปลี่ยนสายตัวละครได้เร็วยิ่งขึ้นนะ อันนี้คือแต่ละร่างของโรซาลินปีใหม่นะ ก็ทางซ้ายเนี่ยก็จะดู เหมือนปกติทุกอย่างนะ ส่วนทางขวานี่จะไปทางเหมือนเอ่อเกอิชานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกสายรอก่อนนะ สายรอเนี่ยจะเป็นสายโจมตีนะครับ คือไทยอ่ะเป็นโจมตีนะ ส่วนทางขวาเนี่ยเป็นสายชนะธาตุนะ แต่ตัว skill เป็นยังไงผมจะไม่รู้นะครับ ต้องไปลุยงานจริงถึงจะรู้นะ
今日は誰を鍛えるの？
ต่อมาเนี่ยเราก็จะไปลุยด่านเดิมนะครับ ด่านที่ สมุดน้ำห้าสิบนะครับ
わかりました。
อ่า ก็ชุดดูเปลี่ยนไปนิดนึง แต่ก็เป็น ชุดขาวตามสไตล์โรซาลินนะ อ่า การโจมตีธรรมดาก็ยังเหมือนเดิมนะ ที่เป็นการออกตัวไวนะครับ แต่โจมตีแรงขึ้นนะ เพราะเป็นสายพลังโจมตีไง ไม่ตายแฮะ โอเค skill แรกยังเป็นโจมตีทุกตัวนะ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บไปก่อน รอเว็บหน้านะ น่าจะเก็บได้แล้ว โอเค อ่า skill แรกเนี่ยมีชื่อว่าชินฟูเคนโจนะ ก็แปลว่าคลื่นลมฤดูใบไม้ผลินะ เป็น skill โจมตีทุกตัวนะครับ อ่า เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนผนึก skill สายความสายออกตัวไวทุก skill นะครับ ก็คือโดนผนึกอะแต่ว่า skill ยังใช้งานได้เหมือนเดิม แต่จะไม่ได้ออกตัวไวเหมือนปกตินะครับ จะออกตัวไวตามความเร็วของตัวละครเท่านั้นนะ อ่ะ โดนผนึกไปสาม turn นะ แล้วก็ยังลดความเร็ว ไปแล้วไปลดความเร็วไอ้เนี่ย อ่า ของอีกฝ่ายหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ แรงอยู่นะ แถมผนึกด้วย ลดความเร็วด้วย อ่า เราก็จะตี ส่วน skill ที่สองก็ยังเป็นไอกระบวนท่าอัศวินแดงขาวเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นก็อธิบายอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็คือเป็น skill buff ให้ตัวเองออกตัวไวนะครับ แล้วก็ให้โรซาลินเนี่ยอยู่ในสถานะ over counter นะครับ ก็คือสวนกลับทุกตัวละครนะ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่ง turn แค่ turn เดียวนะ เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ย อ่า ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast เนี่ย มีชื่อว่า คิงกะ ชิชิไลโค นะครับ ก็ถ้าให้แปลตรงตัวก็คำอวยพรจากลูกอรุณราชสีห์นะ ก็ อืม เป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัวนะ แล้วก็ อ่า ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย เอ่อ โดนผนึกการโจมตีทุกระยะนะครับ ก็คือการโจมตีจากหมู่ จะกลายเป็นโจมตีเดี่ยวแบบสุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีหมู่ธรรมดา หรือว่าสุ่ม หรือว่า skill เอ่อ skill หมู่ หรือถ้าไม่ตายหมู่เนี่ย มันจะกลายเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ การโจมสุ่ม สุ่มแบบเดี่ยวนะครับ เออ เดี่ยวแบบสุ่มนั่นแหละ แล้วก็ อ่า เพิ่ม เพิ่มอัตราในการหลบหลีกให้ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง turn นะ เองจะเป็นสายหลบหลีกด้วยหรอวะ
新年を祝して開運招福。金河。
อืม ใหญ่มากๆ หมายถึงไอตัวสิงโตนะ ตัวสิงโต อ่า ต่อไปเนี่ย ผมจะไปเปลี่ยนสายสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเจอกัน อ่ะ เราก็มาอยู่กับโรซาลินร่าง เคออส เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งลูกร่างจะเป็นยังไงนั้นก็ไปลุยกันเลย เราจะไปลุยด่านที่ สมุดน้ำห้าสิบนะ การโจมตีก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือออกตัวไวนะ แต่ว่าอาวุธโรซาลินเนี่ย เอ่อ ร่างเคออสจะเป็นผู้การแทนนะ เป็นผู้การลายน้ำหมึกอ่ะ ของญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ตีแรงนะ อย่างว่าแหละเป็นสายนี่ไง ชนะธาตุ จะตีธาตุน้ำแรงก็ไม่แปลกนะครับ อีกทีน่าจะตายนะครับ เราก็จะลุยไปเรื่อยๆ โอเค เราจะไปลุย skill แรกกันเลยนะ skill แรกเนี่ย ก็ยังเป็นสายลมฤดูใบไม้ผลิเหมือนเดิมนะครับ ที่ว่าจะผนึก skill ที่ออกตัวไวนะครับ นะ โอเค แต่จะมีน้ำหมึกเพิ่มมาด้วย อ่ะ เราก็ไปดู เราก็ไปดู skill ที่สองนะ skill ที่สองเนี่ย มันมีชื่อว่า อ่า ซุยโบคุ คิชิโนะคามาเอะนะครับ ถ้าแปลไทยเนี่ยก็แปลว่า อ่า กระบวนท่าอัศวินลายพู่กันนะ หรือจะเรียกลายน้ำหมึกก็ได้ แล้วแต่คนจะอ่านนะครับ อ่า เป็น skill buff ให้ตัวเองนะครับ ก็อันเนี้ยมันกำชับไว้ว่า อ่า ออกตัวไว ทำให้โรซาลินเคออสเนี่ยอยู่ในสถานะเคาน์เตอร์ปกติ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ปกตินะ มันจะไม่ได้เป็น over counter นะครับ เคาน์เตอร์ปกติที่สวนกลับแค่หนึ่งเป้าหมายนะ เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ยังทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย อ่า โดนผนึกนะครับ โดนผนึกผลจาก symbol ด้วยนะ ก็ทำให้ symbol อ่ะใช้งานต่อไม่ได้นะครับ นะ สมมติว่าไอ้ล้าง buff ของคิบักกี้เนี่ย มันมีผลสอง turn ใช่ไหม ก็คือผลหนึ่ง turn แล้วอีก turn หนึ่งมันจะทำงานนะครับ ถ้าโดน skill นี้ ไอ้ turn ต่อไปอ่ะ มันจะไม่ทำงานนะครับ อ่ะ เราก็ลองใช้ดู
この筆の書き味を知りたいか。教えてやろう。
เนี่ยมีคำว่าผนึกด้วยนะ
教えてやろう。
อ่า ถ้าไม่ตายหรือ Elemental Blast เนี่ย มีมันอ่านว่า ฮิซัสึซึมิโนะเอ้ยซึมิโซเมชินะครับ ก็อ่า ถ้าแปลตรงตัวก็คือ ถ้าไม่ตายหมึกขวานผวานะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะขวานผวายังไงนะ <laughs> ก็ อ่า เป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัวนะ ทำให้อีกฝ่ายโดนลดพลังโจมตีไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอยู่ในสถานะกลัวนะครับ กลัวเนี่ยคือจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย เอ่อ ออกคำสั่งอะไรไม่ได้นะครับ ประมาณสอง turn นะ อ่ะ ลองดู
了解した。
ลองใช้ skill เอ๊ะ ลองใช้ถ้าไม่ตายให้ดูนะครับ
新春のお喜びを申し上げます。獅子身中、くれない。
อืม
新年初勝利だ。
ผมว่ามันไม่ใช่หมึกขวานผวานะ มัน มันน่าจะเป็นหมึกชวนสยิวมากกว่า อ่ะ โอเค เราก็จบกับการเล่นโรซาลินปีใหม่นะ ถ้าถามว่าควรเปิดไหมนะครับ <laughs> ก็เป็นตัวละครเทศกาลนะครับ ที่นานๆจะมาปีหนึ่งเลยนะ นานๆทีมาปีหนึ่ง ยกเว้นตู้รวมโรซาลินนะครับ นะ ให้แนะนำว่า ผมจะแนะนำเป็นกลางนะ ถ้าอวยโรซาลินก็กดนะครับ ถ้าไม่ได้อวยขนาดนั้น เอาแค่ตัวเดียวพอนะ เพราะว่าถ้าถามเรื่องการใช้งานจริงๆเนี่ย คือมันมี คือตัวหลังๆมันมี มันมีดีกว่าเยอะอะครับ ก็ ก็พูดตรงๆเลย ตัวหลังๆมัน มันก็มีนะ ที่แบบทั้งผนึกซิมโบล ทั้งล้างบัฟไปเลยก็มีนะ อันนี้คือตัวในอนาคตนะ ก็ อ่ะ แต่ถ้าอยากจะเปิดเพื่อดูถ้าไม่ตายสวยๆ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนะ ก็ขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้าโรซาลินปีใหม่นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณนะครับ